ต้น
อาบหยังมาเนาะ
ไปตลาดแลงมาค่ะ
อาบหยังมาแน่เนาะ
หาบเอฟ ซี ฝากของมาให้เจ้าอีกแล้ว
หาบอีหยังคุณได้ไปพ่อเอฟ ซี เพิ่นฝากอันนี้มาให้ซื้ออันนี้มา
ตลาดแลง
อืม เพิ่น
อุ้ย
ไอ้น้ำเต้าหู้ ซื้อยาย
ไว้จ้ะ
ยายพร ยายพรละเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องได้
มันฝากมาให้เฮ็ดกับอัน
ได้เห็ดปวก อืม เห็ด
กับอันนี่กล้วย
ได้เห็ดซะมาปีไปตลาดตุกข่อยไปตลาดมาได้เห็ดไข่เห็ดเห็ดปวกตาบ
ดีจักบาท
เพิ่นฝากเอฟซี
เพิ่นซื้อมาฝากเอฟ ซี ซื้อมาฝากเนี่ย
แล้ว แล้วซื้อของอยู่พอดี
เราเราเราอยู่บ้านโนนศิลาข้อยก็บ่ฮู้จักเราคือกันข้อยอ่านคลิปไว้แล้วเอาอัน
อืม อืม
กล้วยพ่อเนี่ยเรากล้วยฝากกล้วยหอมไปแม่โซนแน่ว่าซั่นว่า
สาธุอีหล่าเอ้ยให้มันอยู่ดีมีแห้งเด้
โอ้ยอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นล้างแล้วแต่เฮาไป
อ ให้มันอยู่ดีมีแห้งให้มันลำลำรวยๆเด้อล่ะเด้อจะให้มึงอึดมึงอยากจะให้มึงทุกข์มึงยากเด้อให้มึงเจริญเจริญเด้อ
อืม อืม
สาธุ
เออนั่นแหละ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ขอบคุณหลายๆแล้วเบิ่งพี่น้องแล้วเบิ่งเข้าไปได้ได้เห็ดไข่เห็ดปวกตาบเห็ดปวกนี่สิมาแกงกับเห็ดสมปีเพิ่นว่าเพิ่นล้างแล้วแต่มุนแต่ไปล้างอีกนะแม่เนาะมาแกงเนี่ยแล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งเนี่ยนะ
ล้างแล้ว
เออเพิ่นล้างแล้วแต่ว่าเฮาล้างอีกแน่ก็ได้ดอกคุณพี่น้องเบิ่งได้
แห้งบ่ล่ะนี่
ได้ใกล้ฮะ
แห้งบ่ล่ะ
บ่ได้ใกล้บ้านมาสองโตสิไปไหว้สิไปไหว้เนี่ยพ่อปู่ สิไปไหว้เนี่ยพ่อปู่มื้ออื่นใกล้บ้านสองโตพ่อเพิ่นเพิ่นว่าฝากไปแม่โซนแน่ว่าซั่นว่าเบิ่ง
โอ้ยแม่มาดีแท้
แล้วเบิ่งเห็ดไข่แล้วเบิ่งเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดไข่ นี่แกงเนาะยายพรเนาะแกงแบบนี้เฮาแกงเลยเออ
เฮ้ย อัน ถุงเท่าไหร่ล่ะนี่
ไป
เด็ด
บ่บอก อันนี้อันนี้สิไปฝากอันนี้อันนี้ได้นี่น้ำเต้าหู้น้ำขิงจะเอาน้ำขิงแม่นบ่
อืม
ได้กินน้ำขิงเนาะ
แม่น
เออแล้วมักน้ำขิงน้ำขิงฮ้อนๆแล้วมัก น้ำขิงมาให้ให้ใกล้ๆตลาด อันนี้ล่ะเพิ่นฝากมาให้เนี่ยเดี๋ยวขอบคุณเพิ่นแล้วแม่นบ่อืม
โอ้ยแม่หลาย อยู่ดีไม่แห้ง
เพิ่นก็เห็นว่าเบิ่งแม่ซนเบิ่งอีแม่ซนโอ้ยอันฝากไปให้เราแน่ว่าซั่นว่าอ่ะเอาประพร
โอ้ยขอบคุณขอบคุณกับบ่ว่า
นี่ไปไปเนี่ยไปจัดการอันเนี่ย ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องพ่อไปลูกเอาละขอบคุณหลายๆจ้ะ อันนี้ใกล้เออนี่เขาสิจัดการเองดอกอันเนี่ยแต่นี่แม่แม่จะไปเบิ่งเนี่ยจะไปเบิ่งกับยายพร
อันนี้ต้มแมลงมัน เอาไปล้างซะ
ไปพี่เบิ่งอีกเจ้านั่นแหละเป็นผู้ดูแลเลี้ยงเห็ดเลี้ยงเห็ดต้องเป็นแม่โซนจัดการ
ล้าง อืม
<laughs> เลี้ยงเห็ดแม่โซนจัดการ อันนี้ประเดก
เขาไปขายถึงถ้าซื้อของเขาเอง
ใช่ เนี่ยเราไปซื้อพ่อคอยซื้อผลไม้อันนี้พอดีคอยซื้อบักอันนี้พอดีแล้วไปพ่อแล้วห้องใช่ข่อยว่าว้ายพอดีละเบิ่งแต่คุณยายเดี๋ยวเก็บฝากไปให้คุณยายฝากเอฟ
อันนั้นที่ลา
บานนศิลาเราอยู่บานนศิลานามสกุลเก่าแล้วกันพี่มนต์เด้แล้วว่า
ก็เป็นไปพ่อพอดี
แต่พ่อพอดี
เออเพิ่นซื้อ
ต้องไปหอยอืม
ผลไม้อยู่บ่ได้เป็นคนขายเพิ่นซื้ออยู่
เราเป็นผู้ซื้ออยู่ จ้ะ
ก็เป็นผู้ซื้ออยู่พอดีนะ
เราเป็นผู้ซื้ออยู่ อืม
กินน้ำเต้าหู้บ่
หลังเพิ่นว่าเพิ่นล้างมาแล้วจ้ามาแกงเลย
น้ำเต้าหู้
ยาย
เก๊กฮวยเอ้ยบ่แม่นอีหยัง